ก็เป็นเด็กตลาดใต้แถวนี้นะครับมาตั้งแต่เกิดผมอยู่มาตั้งแต่สมัยเดิมเนี่ยนะครับยังไม่มีไนท์บาซ่าแล้วก็มันจะเป็นในส่วนของที่เป็นพื้นที่ที่ยื่นเข้าไปในน้ำแล้วก็สามารถที่จะเดินนะไปที่บริเวณที่มันมีเรือนแพเยอะๆนะครับแต่ก่อนก็จะมีในส่วนของ ที่เป็นเรือนแพนะครับแล้วก็จะมีผู้คนที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรนะครับทั้งในส่วนของซักผ้าอาบน้ำอะไรแถวนั้นนะครับ แต่เดิมสมัยตอนผมเด็กเนี่ยนะครับเนื่องจาก มีโรงเรียนสิ่นหมินโรงเรียนจีนเก่านะซึ่งทุกคนรู้ดีว่าโรงเรียนจีนสิ่นหมินเนี่ยเป็นโรงเรียนของส่วนใหญ่เด็กตลาดใต้เนี่ยซึ่งเป็นลูกคนจีนเนี่ย นะก็จะเป็นที่เรียนนะครับเพราะว่าป้าม้าส่วนใหญ่ก็จะให้เรียนภาษาจีน นะครับแล้วก็จะเรียนภาษาจีนตั้งแต่ เด็กไปจนกระทั่งถึงป สี่ นะแล้วก็สมัยนั้นเพิ่งมาเรียนภาษาอังกฤษตอนป ห้า ป หก นะก็เป็นโรงเรียนจีนที่เน้นภาษาจีนนะครับในโรงเรียนสิ่นหมินเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นอาคารไม้ซึ่งก็ ผมประทับใจแล้วก็ อยู่ในบรรยากาศของโรงเรียนเก่า นะซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะรื้อหรือว่าหายไปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเห็นภาพ โรงเรียนสิ่นหมินเก่านะที่เป็นอาคารแบบลื่นๆแล้วก็สมัยก่อนอาจารย์เนี่ย นะให้นักเรียนเนี่ยเอาแว็กมาขัดถูแล้วก็ลื่นนะแล้วก็ถุงเท้านี่ โดนตะปงตะปูนี่พังยับเยินนะขาดวิ่นนะครับแล้วก็บางคนก็ลื่นนะเพราะว่าอาจารย์เขาเน้นเรื่องของการขัด นะครับตรงไนท์บาซ่าเองเนี่ยนะครับแต่ก่อนที่มันจะมาเป็นไนท์บาซ่าเนี่ย แต่ก่อนผมเห็นนะมันจะมีการขายของกลางวันเป็นแบบเต็นท์แบบชั่วคราวมีร่มมีอะไรแล้วก็ขายพวกเสื้อผ้ายีนแฟชั่นอะไรไปแต่ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแหล่งสตรีทฟู้ด นะที่ที่สำคัญที่เป็นย่านอาหารการกินแต่เดิมก็จะมีในส่วนของไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งลอยฟ้าเก่าหรือว่าร้านแต่ก่อนจุกไก่ไทยก็มีขายตรงริมน้ำด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของเจ๊ฮวยนะก็ก็ขายของอยู่ตรงตรงส่วนนั้นนะครับก็เป็นย่านที่ผู้คนเนี่ยมาหาของกินในช่วงกลางคืนนะเย็นแล้วก็กลางคืนก็ถือว่าเป็นแหล่งพักผ่อนอย่างหนึ่งนะครับ